สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราคม 2564 นะคะ หรือ 2021 ยังไงก็ขอ bonne année ก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกก็คือสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ จากที่เคยติดตามซี่มานะคะ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปในปีนี้และปีต่อๆไปนะคะ โอเคอ่ะไม่พูดมากนะคะ มาสอนเลย วันนี้ที่จะมาสอนนะคะ จะมาสอนแต่งประโยคแบบง่ายๆ ก่อนอื่นนะคะทุกคนน่าจะรู้จัก verbe ตัวนี้นะคะ ก็คือ verbe pouvoir ใช่ไหมคะ verbe pouvoir pouvoir แปลว่าสามารถนะคะ ซึ่งทุกคนก็แต่งประโยคเป็นอยู่แล้วนะคะ สามารถอะไรก็ว่าไปนะคะทีนี้แต่ว่านอกจากจะใช้คำว่า คือวันนี้เนี่ยนอกเขาเรียกว่าอะไร <laughs> คือ verbe pouvoir แปลว่าสามารถทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าจะมาสอนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใช้กับ verbe ตัวนี้ก็ได้ verbe savoir นะคะอ่ะความจริง verbe เดี๋ยวนะคะกล้องไม่โฟกัส อ่ะปกติแล้ว verbe savoir อย่างที่ทุกคนทราบก็คือแปลว่ารู้ใช่ไหมคะ รู้หรือทราบ แต่โครงสร้างที่จะมาสอนวันนี้นะคะ ก็คือ savoir บวก infinitif นะคะ จะแปลว่า สามารถได้เหมือนกันนะคะอ่ะมาดูวิธีการใช้ยังไงนะคะอ่ะซี่จะเริ่มกระจายใหม่เลยนะคะ จะได้เป็นการทวนนะคะ เอาอาจจะโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันอ่ะโอเค ตัวแรกนะคะ วิธีการกระจายอ่ะเริ่มกระจาย verbe ก่อนเนาะ นะคะ je sais นะคะ tu sais นะคะ ต่อไป il sait elle sait นะคะ อ่านเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าเขียนต่างกันเฉยๆนะคะ nous savons นะคะ vous savez นะคะ แล้วก็ ils savent นะคะ elles savent นะคะอ่ะอันนี้ซี่สอนกระจายก่อนนะคะ สอนอ่านไปด้วยแล้วกันเนาะ verbe savoir savoir อ่านตามเลยนะคะ je sais tu sais il sait elle sait nous savons vous savez ils savent elles savent นะคะอ่ะวิธีการใช้อย่างที่บอกนะคะก็คือ savoir บวก infinitif นะคะ จะกลายเป็นว่าแปลว่าสามารถนะคะ ทุกคนก็แค่ใส่ infinitif เข้าไปเลยนะคะอ่ะซี่ขอไม่เปลี่ยนปากกาแล้วกันเนาะไม่เปลี่ยนสีเนาะอ่ะ je sais สมมติซี่ใส่ verbe nager เห็นไหมคะ je sais nager มันก็จะไม่ได้แปลว่าฉันรู้ว่ายน้ำฉันทราบว่ายน้ำหรือจะแปลตรงตัวก็ได้อ่ะฉันรู้วิธีการว่ายน้ำมันก็จะแปลว่าฉันสามารถว่ายน้ำเป็นนะคะ ก็คือ je sais nager ขอโทษค่ะ je sais nager ก็แปลว่าฉันสามารถว่ายน้ำได้ฉันว่ายน้ำเป็นนะ อย่างเงี้ยค่ะวิธีการใช้เห็นไหมคะ ต่อไปวันนี้ใช้ verbe ง่ายๆหมดนะคะ tu sais chanter นะคะtu sais chanter ก็คือฉันรู้วิธีการร้องเพลงเห็นไหมคะฉันสามารถร้องเพลงเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ หรือสมมุติบางคนอ่ะสมมุติแบบเวลาอยู่กับเพื่อนฝรั่งแล้วเพื่อนฝรั่งยื่นไมค์ให้อย่างเงี้ยค่ะซี่ก็มักจะบอกว่า ยังไงอะ je ne sais pas chanter ก็คือแบบฉันร้องเพลงไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำเป็นปฏิเสธซะนะคะอ่ะต่อไป il sait danser นะคะเห็นไหมคะ il sait danser เขารู้ไอ้เขาสามารถว่า เต้นได้นะคะขอโทษวันนี้พูดรวนไปหน่อยเมื่อกี้สอนมาเยอะนะคะโอเคอ่ะต่อไป nous savons conduire เห็นไหมคะ ก็คือขับรถเป็นนะคะต่อไป vous savez parler français นะคะ เห็นไหมคะ vous savez parler français ก็คือคุณสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้นะคะ ils savent cuisiner นะคะ elles savent cuisiner จบ นะคะประมาณนี้เห็นไหมคะวิธีการใช้ง่ายมากก็คือพูดง่ายๆมันใช้เหมือนกันเห็นไหมคะ pouvoir แปลว่าสามารถบวกได้ infinitif ใช่ไหมคะเช่น je peux nager ฉันสามารถว่ายน้ำได้ก็เปลี่ยนนะคะในเมื่อทุกคนเนี่ยรู้วิธีการใช้ประโยคนี้ละนะคะแล้วก็เปลี่ยนมาใช้แบบนี้บ้างนะคะก็คือรูปประโยคจะได้ดูหลากหลายเนาะก็เป็น je sais nager ก็ได้ก็คือฉันว่ายน้ำเป็นเห็นไหมคะถ้าเราใช้อันไหนคล่องแล้วซี่มักจะพูดเนาะถ้าเราใช้ประโยคไหนคล่องแล้วศัพท์ไหนเราคล่องแล้วนะคะถ้ามีวิธีการที่มัน เขาเรียกว่าอะไรความหมายเหมือนกันแต่วิธีการต่างกันนะคะเราก็มาฝึกใช้นะคะเราจะได้ทำให้ภาษาเราแบบว่า แบบเขาเรียกอะไรมันมีหลากหลายแล้วก็มีหลาย niveau แบบว่าภาษาเราระดับ มีเขาเรียกว่าอะไร มันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นใช่ไหมคะโอเคไม่รู้มีใครเข้าใจใช่ไหมวันนี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องโอเคประมาณนี้นะคะอ่ะก่อนจากกันนะคะอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะไปไวๆนะคะอ่านตามเลยนะคะ pouvoir pouvoir savoir savoir je sais nager je sais nager tu sais chanter tu sais chanter il sait danser il sait danser elle sait danser elle sait danser nous savons conduire nous savons conduire vous savez parler français vous savez parler français ils savent cuisiner ils savent cuisiner elles savent cuisiner elles savent cuisiner นะคะโอเคประมาณนี้นะคะวันนี้มาสั้นๆอย่างรวดเร็วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากไป เขาเรียกว่าอะไรฝากกดไลค์เพจให้ซี่ด้วยนะคะเพจเผื่อใครไปตามนะคะก็เพจชื่อครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะทาง Facebook นะคะ search ได้เลยนะคะครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะทาง Facebook โอเคฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแชร์กันเรื่อยๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ